อะไรอะลูก แม่แค่จะไม่อยู่ไม่กี่วันเอง <laughs> ทำไม โอ้โห เดี๋ยวแม่มานะ โดยอยู่บ้านได้ไหม เฝ้าบ้านได้ไหม เฝ้าบ้านก่อนนะลูก โอเคไหมลูก โอเคไหม อะไรอะ จะไปเหรอ KAIDO คุยกับแม่ก่อนสิ คุยกับแม่ก่อน KAIDO คุยกับแม่ก่อนได้ไหม คุยกันก่อน โอเค เฝ้าบ้านนะลูก โอเคไหม เฝ้าบ้านนะ ขอมือหน่อยงั้นนะ ขอมือหน่อย อ่ะ เอาง้อ ง้อ ขอมือหน่อย ขอมือหน่อย เร็ว เร็ว ขอมือหน่อย ขอมือก่อน ขอมือหน่อย KAIDO แม่แค่จะไม่อยู่บ้านไม่กี่วันเอง โอ้ ต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ ต้องทำท่าทำหน้าขนาดนี้เลย ขอมือหน่อยได้ไหมอ่ะ อุ๊ย เมิน งอนไปแล้วล่าสุด KAIDO ครับ KAIDO อยู่บ้านได้ไหม เฝ้าบ้านนะลูก เฝ้าบ้านได้ไหม โอ้โห งอน เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่มาลูก เดี๋ยวแม่มา โอเคนะ โอเคนะ ไม่ไปแล้วนะ ไม่ไปละ ลุกละ ไม่ไปแล้วนะ โอ้โห โอ้ย น่าเอ็นดูจังเลยอะ หมาใครเนี้ย มันน่าเอ็นดู มีงอนด้วย เขางอนเหรอ เขางอนแม่เนี่ย ไม่เล่นกับแม่ด้วย ไม่ตอบสนอง ไม่หือไม่อือเลย โอเค แม่ไปแล้วนะ ไปก่อนนะ ไปละ บาย ไปนะ โอเค บายบายครับ บายบาย เฝ้าบ้านนะลูก เป็นเด็กดีนะ